คำคมคำคิดกับ สิบ แนวคิดการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้ตนเองด้วยคำคม บ่อยครั้งนะครับที่ในชีวิตเราอาจจะมีวันที่รู้สึกเหนื่อย หรือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น การสร้างแรงบันดาลใจด้วยคำคมโดนๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ควรทำเป็นอย่างมาก วันไหนที่รู้สึกหมดกำลังใจหรือท้อแท้ ลองพูดกับตัวเองด้วยคำพูดเหล่านี้ดูนะครับ อาจจะช่วยเติมพลังชีวิตให้กับพวกคุณได้อย่างดีเลยล่ะครับ หนึ่ง เราทุกคนมีบางสิ่งในตัวเองที่น่าภูมิใจเสมอ เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดนะครับ แต่เราต้องเชื่อในศักยภาพของตัวเอง ลองนึกดูครับว่ามีอะไรที่เราภูมิใจในตัวเองบ้าง ลิสต์ออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วใช้เป็นแรงบันดาลใจเพิ่มพลังในการทำงานของเรากันนะครับ สอง ไม่ต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แค่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอ เคยเป็นไหมครับ เมื่อบางเรื่องที่ไม่ได้ดังใจ อาจจะทำให้เราเสียความมั่นใจไปบ้าง ใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ลองถามตัวเองว่าเราอะทำดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าทำดีแล้วแม้จะผิดพลาดไปบ้างก็ไม่เป็นไร ลองหาทางแก้ไขใหม่ในครั้งหน้า สุดท้ายเราก็จะเจอกับทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกปัญหาอย่างแน่นอน สาม อยากได้อะไรต้องวางแผนและลงมือทำ เราทุกคนเนี่ยนะครับสามารถจะเป็นคนเก่งได้นะครับ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง วางแผนการทำงานทุกวัน และลงมือทำให้เต็มที่ ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการอย่างแน่นอน สี่ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ การขอความช่วยเหลือเรื่องงานไม่ได้แปลว่าเรานั้นทำงานไม่เก่ง ตรงกันข้ามครับ คนเก่งหลายๆคนที่ล้วนพูดตรงกันว่าเมื่อถึงเวลาที่รู้สึกว่าไม่ไหว ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นขอความรู้ หรือเป็นการขอความร่วมมือ หรือจะเป็นการขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เพราะคนเรานะครับไม่ได้เก่งหรือเชี่ยวชาญไปหมดทุกเรื่อง การขอความช่วยเหลือจากคนที่ชำนาญหรือคนที่มีประสบการณ์มาก่อน ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ทำงานเสร็จเร็วขึ้น และได้ผลงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า เราต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จากการลงมือทำ ลองมากระตุ้นตัวเองนะครับ ด้วยการเขียนเป้าหมายเล็กๆที่อยากจะทำให้สำเร็จ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น การลดอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลลง ทำงานให้เสร็จก่อนกำหนด หรือแต่งตัวในแบบที่ยังไม่กล้าใส่ดูบ้าง การมีเป้าหมายเล็กๆนะครับ จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น ยิ่งได้ลงมือทำแล้วเห็นผล คุณก็จะยิ่งมีกำลังใจในการทำสิ่งใหญ่ๆต่อไปอย่างแน่นอน หก ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการวางแผนอย่างละเอียดและเป็นขั้นตอน การตั้งเป้าหมายการทำงาน เช่น การวางแผนอย่างละเอียด การจัดลำดับความสำคัญและลงมือทำทีละขั้นตอน จะช่วยให้คุณทำเป้าหมายให้สำเร็จได้ไม่ยาก อันนี้รวมถึงเป้าหมายส่วนตัว เช่น ออกกำลังกาย หรือความสัมพันธ์ด้วยนะครับ อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นกับเรื่องนั้นๆบ้าง ลองเขียนออกมาแล้วทำตามแผนดู คุณจะพบกับผลที่แตกต่างอย่างไม่น่าเชื่อ เจ็ด วันใหม่ สัปดาห์ใหม่ วางเป้าหมายใหม่ เพื่อความสำเร็จครั้งใหม่ เราลองใช้เวลาสัก สิบห้า นาทีนะครับ ตั้งเป้าหมายที่อยากจะทำให้เกิดขึ้นภายในอาทิตย์นี้กันดู เริ่มจากเป้าหมายรายวันก่อนก็ได้ เช่น จะเลิกทานของทอดกี่วันต่อสัปดาห์ หรือจะทำงานที่ยากโดยใช้เวลาให้น้อยลง การตั้งเป้าหมายเล็กๆ จะช่วยฝึกให้เราสามารถบริหารจัดการเวลาได้มากขึ้น รวมถึงจะช่วยให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความสำเร็จในแต่ละวันได้มากขึ้นด้วย ถ้าทำได้แล้วเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตที่วางไว้ก็จะทำสำเร็จได้ด้วยเช่นกัน แปด ฝันให้ไกลและไปให้ถึงด้วยการลงมือทำอย่างเต็มที่ อย่าปล่อยให้ความฝันเป็นเพียงจินตนาการนะครับ การลงมือทำความฝันให้เป็นความจริง คือการตั้งเป้าหมาย วางแผน และทำตามขั้นตอนที่วางไว้ โดยสามารถปรับจูนให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ และไม่ล้มเลิกกลางคัน แม้ว่าจะเจออุปสรรคใหญ่ขวางทาง เราก็จะมีหลักให้เกาะ และทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เก้า ความสำเร็จที่วัดผลได้ คือการไปทำงานอย่างมีความสุข การทำงานอย่างมีความสุขถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่เราสร้างเองได้นะครับ โดยการเลือกมองหาแง่มุมดีๆของงานที่ทำ และทำในสิ่งนั้นๆให้ดีขึ้นดีขึ้นไปอีกนะครับ วิธีนี้นอกจากจะทำให้คุณทำงานอย่างมีความสุขแล้ว ยังช่วยให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย เพราะถ้าเราทำทุกอย่างอย่างมีความสุข แน่นอนครับว่าผลลัพธ์ย่อมดีเสมอ อย่างน้อยก็ดีต่อใจของเรานั่นเองครับ สิบ โฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ ใครที่กำลังเครียดหรือกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว แนะนำว่าให้เปลี่ยนโฟกัส คือให้โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ เช่น เวลาที่เรากำหนดเองได้ หรือคุณภาพงานที่เราสามารถใช้ความตั้งใจทำให้ดีที่สุดได้ ส่วนในเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากการควบคุมของเรา เช่น ความคิดเห็นของคนอื่น สภาพเศรษฐกิจหรือสังคมภายใน ให้เราวางใจว่าเราทำดีที่สุดในส่วนที่เราควบคุมได้แล้ว วิธีนี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังมีความสุขในการกระทำของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวครับ และนี่ก็คือคำคมคำคิดกับ สิบ แนวความคิดในการสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังชีวิตให้กับตนเองด้วยคำคมนะครับ หวังว่าคลิปดีๆในวันนี้จะช่วยให้ท่านสามารถที่จะมีความสุขและพัฒนาตนเองกับการทำงานที่ดียิ่งขึ้นได้ และก่อนจบคลิปในวันนี้ ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาชีพสร้างตน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสามารถสร้างคลิปดีๆเหล่านี้ที่มีประโยชน์กับทุกท่านต่อไปนะครับ สวัสดีครับ